สวัสดีครับ ล้อชุดนี้ก็เป็นของ Honda Lead นะครับ ก็ส่งมาจาก ร้อยเอ็ดมั้งแล้วก็กาฬสินธุ์ครับ ก่อนสงกรานต์เนาะ ทำเป็นสีน้ำเงินแคนดี้ครับ เหมือนทุกคลิปที่เราพูดกันก็คือเคลียร์ผิวครับ นั่นก็คือ ลอกสียิงทรายใช้น้ำยาเคลือบบอลลูติดเทปและสัมผัสต่างๆ เสียงผมอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ว่าไปกับสงกรานต์ละ ก็พ่น layer แรกครับ เป็นสีที่เราอยากได้นั่นก็คือสีน้ำเงิน หลังจากนั้นก็เช็คดูครับ ตัวล้อหลีดไม่ได้มีความยากหรือความซับซ้อนอะไรครับ แค่ตรง ร่องแกนกลางเนาะตรงแถวล้อหน้ามันจะลึกนิดนึงครับ คือสีมันจะเข้าได้ประมาณนึงครับ ถ้าเราจะไปเน้นต้องสีเต็มต้องสีเต็ม อันนี้คือต้องระวังครับ เพราะว่า ในเมื่อเราอัดสีไปที่เดิมมากๆครับ เราพยายามจะอัดเข้าไปในร่อง ข้างในมันลึกๆอ่ะ บริเวณโดยรอบของร่องนั้นครับ มันจะมีเนื้อสีที่มันเยอะขึ้น มันก็จะเป็นเหตุทำให้เป็นพวกหนังไก่หรือว่าผิวส้มครับ สีจะเข้าได้ประมาณนึงครับ ตามที่มันสามารถเข้าได้เนาะขอพูดเป็นอย่างนี้ดีกว่า พ่นสีน้ำเงินเสร็จอบที่สององศาสิบนาทีครับ ต่อมาก็มาลงเป็น clear candy ปกติเลยเหมือนทุกครั้งที่เราพ่น ตัวล้อไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรครับ ไม่ได้มีความยาก วัสดุดีและล้อลีด ล้อเกียร์โน่ล้อ พี ซี เอ็กซ์ วัสดุดีมากครับทำสีแทบจะไม่ค่อยมีเม็ดเลยครับ ถ้าพื้นล้อไม่ได้เสียนะ สีนี้ผมจะอบที่สององศาสามสิบนาทีนะครับสำหรับล้อลีดนะ เพราะค่อนข้าง วัสดุค่อนข้างขึ้นเฉดเร็วครับ ก็ผมจะอบประมาณนี้ หน้าตาชิ้นงานก็ประมาณนี้เหมือนทุกครั้งที่เราพูดกันไปนั่นแหละ ก็ให้เพื่อนๆดูไปเพลินๆเดี๋ยวช่วงนี้ผม จะพยายามอัพคลิปแหละเพราะว่าเสียงผมเริ่มกลับมาแล้วเนาะ ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจเก้าสอง powdercoat อยากทำอะไรยังไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่มหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลยงานผมค่อนข้างใช้เวลาอยู่ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ